สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้บอนในตระกูลจงอางดีว่าอยากนะพี่ก็ว่าอยาก ตัวนี้ครับ จงอางเงิน หลังม่วงกับ ใบมันจะหน้าหน้ากับหน้าว่าจงอาง เขียวๆนะผมว่า ทั้งสีม่วงหน้าใบจะเป็นสีเงินครับไม่ใช่เขียวแบบ มันบอนนักเป็นนี้นะครับ มันจะเป็นสีม่วงไอ้สีเงินเงิน นี่ครับ ใบเพิ่งออก ตอนนู้นก็มั่นกันกับ นี่ใบเพิ่งออกจะม่วงมากม่วงน่าน การมันก็จะไล่ๆครับ มันก็ว่าหายาก แต่ราคาไม่รู้นัดไหนครับแต่ว่าเงียบ <laughs> เออมันน่าน้อยคนไม่เคยเจอก็เลยไม่ค่อยรู้จัก ครับ ช่วยให้ผมจบตอนนี้ผมจบ มันมันเก้งมันนั่นดี แต่ตระกูลจงอางนี่นะครับมันก็ว่ามันน่ายากเป็นหมื่นต้นน้อยพอปักต้นนี่ก็ว่าผมก็ไม่รู้ ผมก็จะรู้จักเพิ่งรู้เนี่ยว่าก็เรียกจงอางหน้าเงินหลังม่วง เด็กนุ่มไม่จะรู้จัก ตอนนี้นี่ก็มันกันตอนนี้นี่ มาอย่างเดียวมาปลอม ตอนนู้กัน สามตน ก็ <laughs> โอเคครับ